มาแล้ว student แม่เรามาอยู่กับทุนที่ 30 เหรียญเช่นเคย student ให้มันรู้กันไปให้มันชัดแจ้งกันไปเลยให้มันเห็นแจ้งเห็นชัดเห็นเดือนเห็นตะวันเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง student ว่าเราจะทำได้ไปจบที่เท่าไหร่กัน student วันนี้ตรงนี้อะไรนี่โอ้สวยว่ะ student โอเค reject ว่ะ student เอาละเอาละตรงนี้โปรว่าต้องมีประเด็นว่ะ student rejection สวน trend student ตรงนี้
ฮัลโหล Good morning student แจมเลย
อยู่กับโปรคุณจะโชเฟกอยู่กับโปรคุณไม่มีเจ็บ อยู่กับโปรโคตรเนียนแล้วคุณจะโคตรเซียนเพียงแค่คุณมาเรียนกับโปรเนี่ย
โอ้ยวันนี้วันที่ 22 เดือนที่ 2 2022 ยา2 2 2 2 2โอ้โห วันดีเลขสวยว่ะ เอาฮัลโหลเอา Good morning student ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ เทรดกับโปรนะ student ยา ร้อยจริงๆว่ะ student วันนี้โอ้โหเลขสวยว่ะวันดีวันดี student วันดีว่ะเอ้ยเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเทรดกันแหละ student แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังสดับรับชมกันนะ student ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะ student คอมเมนต์มาพูดคุยกับโปรได้ตลอดเวลาแหละ student คอมเมนต์กันมาเยอะๆ student โอเคไหมสำหรับ student คนไหนนะที่ยังไม่มีบัญชีเทรดก็ดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ student โอเคไหมล่ะแล้วก็สำหรับช่องทางติดต่ออื่นๆนะ
Okay.
student หรือว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ TikTok หรือว่าติดต่อคอร์สเรียนอะไรก็รายละเอียดใต้คลิปได้เหมือนกัน student โปรทิ้งลิงก์ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้หมดแล้ว student ติดต่อกันเข้ามาได้ student อย่าให้มันเสียเวลาไปมากกว่านี้ student เดี๋ยวจะเสียฤกษ์งามยามดี student โอเคไป
คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ใดที่กลัวความสูงโปรด sit down และศึกษาให้ดีก่อนลงทุน และโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนรับชม โอเค thank you student.
มาแล้ว student ว้าวเว้ยว้าวเว้ยวันนี้แม่เรามาอยู่กับทุนที่ 30 เหรียญเช่นเคย student วันนี้เราก็ไม้ละ15 เหรียญ 50% ของพอร์ตไป student ให้มันรู้กันไปให้มันชัดแจ้งกันไปเลยให้มันเห็นแจ้งเห็นชัดเห็นเดือนเห็นตะวันเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง student นะว่าเราจะทำได้ไปจบที่เท่าไหร่กัน student วันนี้โอเคไม่ได้แหมมาถึงนี่ก็แรเลยคู่เงินของเรานี่เราอยู่กับอะไรนี่ EU อ่ะ student EU student มาถึงเราก็เปิดคู่เงินเหมือนเดิมเลย student เคลียร์พวกแนวเก่าๆทิ้งไปก่อนเอาสัก5คู่เหมือนเดิมนะ student เอา GJ จะซ้ำทำไมวะอ่ะ EJ GU 5คู่แล้วอ่ะเอา AU ด้วยละกัน student นะเคลียร์เส้นเก่าๆทิ้งไปก่อนเดี๋ยวมันงง student เราจะได้ไม่งงไงเรื่องของเรื่องอ่ะว่าแนวนี้เดี๋ยวมันจะไปปนกันกับแนวปัจจุบันที่เราตีไว้ student เดี๋ยวมันงงแล้วเข้ามั่วซั่วกันหลาวเข้าใจไหมเราก็อยู่กับที่เดิมนะ student เส้นค่าเฉลี่ย SMA 5 เราอยู่กับเส้นค่าเฉลี่ย SMA 5 สีเขียวเหนียวซับของเราเช่นเดิม student แหมคู่ EU นี่มันน่าจัดซะจริงๆว่ะ student แนวถัดไปอยู่ข้างบนนี่เป็นแนวไอ้นี่นะ student doji นำทางเป็นแนวขวางของเราเราหาโอกาสตามเทรนโอ้โหมันโดนแนวขวางมาแล้วจริงๆด้วย student แหมโปรว่าจะตามเทรนตรงนี้สักหน่อยนี่โปรว่าจะให้มันขึ้นมาปิดบนแนวแล้วโปรจะตามเทรนสักหน่อยแต่มันมีแนว doji ขวางว่ะไม่ได้ว่ะ student นะ เราก็แลไปก่อนเรื่อยๆ student แลไปนี่ก็ต้องให้พ้นแนวพวกนี้หมดนะ student แหมอยากจะสวนใจจะขาดแต่มันไม่คร่ำว่ะ student โปอยากจะสวนอยู่นะแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ student ใจเย็นๆโอ้กราฟ โอ้นี่ดูกราฟแต่ก็โอ้ไส้เยอะนะ student ไส้เยอะอยู่ไส้เยอะเราต้องใจเย็นๆนะ student ในการเทรดเนี่ยใจเย็นๆเข้าไว้ student student ต้องใจเย็นนะส่วนเรื่องใจร้อนปล่อยให้โปรจัดการเอง <laughs> โอเคไหมล่ะ student เรื่องใจร้อนเดี๋ยวโปรจัดให้ student โอ้ยวัยรุ่นไง นี่ก็ไม่ทะลุอะไรสักทีว่ะ student วิกราฟอะไรของมันนะนี่ อย่าลังกาตีลังกาห้าตลบเลยนี่หาจังหวะก่อนหาจังหวะก่อนเราต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว student เราต้องไอ้นี่นะเป็นดั่งพญาราชสีห์ student ที่คอยซุ่มตะคุบเหยื่อ student เราต้องซุ่มรอให้เหยื่อตายใจแล้วเราค่อยตะคุบ student ให้เหยื่อเข้าทางเราก่อนให้เป็นที่โล่งๆก่อนนะตอนนี้เรายังอยู่ในป่าดงดิบ student ให้คิดภาพตามอยู่ในป่าดงดิบ student ถ้าเราจะตะคุบกวางตัวน้อยๆนะ student แหมถ้าอยู่ในป่าดงดิบอะไรแบบนี้วิ่งอะไรไม่ถนัด student เดี๋ยวชนเดี๋ยวลื่นใช่ไหมเดี๋ยวชนต้นไม้สะดุดหญ้าพนี้ล้มเลย ไม่ได้กวางหนีเราต้องรอให้กวางไปอยู่พื้นที่โล่งๆ student เป็นพื้นที่ของเราอะไรอย่างเงี้ย student เข้าใจไหมเป็นพื้นที่ของเราเราค่อยรอตะคุบตอนนั้นหน่อยไล่ได้กวดให้ยับ student ตะปบปุ๊บทีเดียวกัดคอให้ชักกระเดี่ยวโอ้โห ดูสารคดีเยอะว่ะตอนเด็กๆโปรมึง นั่นแหละ student เอาละเอาละนี่แหละก็คือประเด็นของเรา student เราจะ รอให้เหยื่อเข้าทางเราก่อนแล้วแนวตรงนี้อะไรวะเฮ้ยแนวตรงนี้โปรตีอะไรไว้วะ student โปรลืมว่ะ
Oh my god! Wow!
เฮ้ยเอาไงดี student เอาไหม student เอาไหม อ่ะ trend line ระยะสั้นเอาละเอาละ student นี่แหละคือพื้นที่ทุ่งโล่งกว้างของเรา student แหม ที่ว่าเราจะขย้ำแม่กวางน้อยของเรามาแล้วกวางน้อยเข้ามาแล้วมาแล้วมาหาแล้วเข้ามาหากรงเล็บเพชฌฆาตล่ะ student งานนี้โปรบอกเลยต้องมีประเด็นขึ้นมาขึ้นมาเอามาประมาณนี้ประมาณนี้เอาละแม่กวางน้อยเข้ามาหาเฮียเดี๋ยวนี้เลยเข้ามา เข้ามาเราซุ่มอยู่ student เรารอซุ่มเรารอซุ่ม รอซุ่มขึ้นมาจ้ะขึ้นมาจ้ะ รอซุ่มอย่างใจจดใจจอ วิ่งไปแล้ว student <laughs> มันไปแล้วว่ะ student หน่อยไม่กวางน้อยเราหนีหวางพ้นศูนย์ว่ะ student ไม่กวางน้อยศูนย์ว่ะ เฮ้ยตรงนี้อะไรนี่ โอ้สวยว่ะ student โอเค reject ว่ะ student เอาละเอาละตรงนี้โปรว่าต้องมีประเด็นว่ะ student rejection สวน trend student ตรงนี้เอาแล้วเอาแล้ว มี reject นะ student อย่าลงมาแรงนะ student อย่าลงมาแรงอย่าลงมาแรงมีเส้น grid ตรงนี้ด้วยมาที่โปรเห็นน่ะมีเส้น grid นะเกรงใจเส้น grid กันมั่งโอ้แต่กราฟแรงว่ะ student การวิ่งของกราฟตอนนี้มันแรงเหลือเกิน student ลุ้นว่ะลุ้น ลงไปลงพออยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอย่าลงแรงอย่ากระแทกมาแรงเดี๋ยวมันดีดกลับเอ้ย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  ฟินว่ะ student แม่กวางน้อยของเราก็เข้ามาในกรงเล็บของเพชฌฆาตอย่างโปรนเอง student แหม rejection สวน trend student ออเดอร์นี้แม่สวยว่ะ student แนวตรงนี้นะ student ส่งกราฟลงนะพอกราฟกลับขึ้นมามีแรงซื้อขึ้นมาเยอะๆพันนี้นะ student อ้าวแสดงว่าความมั่นใจในของฝั่งแรงซื้อนั่นเยอะ student แต่พอมันมาถึงแนวตรงนี้ student จะสังเกตเห็นได้ว่านะมีเกิด doji ตรงนี้ student ทำไมถึงเกิด doji ก็แสดงว่าพอมันมาเจอแนวนี้นะ student มันก็เกิดการลังเลนั่นเอง student เหรอพอเกิดการลังเลจากความมั่นใจที่เป็นแรงซื้อมาไงพอเจอแนวนี้เกิดการลังเลพอเกิดการลังเลใช่ไหม student มันก็มาปิดใต้แนวพอปิดใต้แนวเส้นแท่งต่อมา student กลับขึ้นไปอีกครั้งแรงซื้ออยากจะลองดีกับแนวตรงนี้ student โดน reject ของแรงขายปฏิเสธลงมา student ทำให้โปรกดออเดอร์นี้ไป student เหรอเลยลงอย่างที่เห็น student rejection ส่วน trend student เหรอ <laughs> เป็นไงล่ะ อธิบายกูพอชนะแล้วกูโม้ยาวอ่ะ student หน่อยตายตายตาย student <laughs> กูกดบันทึกจังวะไปเช็คมาแล้วโปรกดบันทึกแล้วโอ้โหไม่ใช่กูโม้ไปตั้งนานไม่บันทึกนะอุ้ย student อ๋อตรงนี้ไม่ได้ student ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ เฮ้ยนี่แหละลู่ทางของเรา student trend line ระยะสั้นเอาละเอาละ student มี reject หนึ่งครั้งแล้ว student มี reject หนึ่งครั้ง ถ้าขึ้นมาถึงตรงนี้นะโปรจะขย้ำไม่เลยนี่นะบนนี้นะบนนี้นะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา กดก่อนแล้ว stu โอ้ยลง student ลงมัน ติดไม่สวยว่ะ student แก้ไหมดีไหม student student บอกโปรเดี๋ยวนี้5วิสุดท้ายแก้ดีไหมไม่แก้นะไม่แก้นะแพ้ก็แพ้ไปนะ student ถ้าติดแถวนี้พอได้นี่ student ตรงนี้ต้องลุ้นระทึกกันตั้งแต่ต้นเลยว่ะ student อุ้ย trend line ระยะสั้นของเราจะได้หรือเปล่า student เอาละเอาละ reject มาสักทีนะลูกมีเส้นกริดตรงนี้ student จะช่วยเราได้หรือเปล่าตรงนี้โอ้โหขึ้นไปแบบนี้ student มองไม่เห็นสวรรค์ลำไรหรือเปล่าวะเราจะเห็นสวรรค์ลำไรไหมเนี่ยโอ้โหไปไกลเลยว่ะ student ลงมาติดฉันน่ากลัวเลยว่ะ student แพ้ไปว่ะ student โอ้โหตายและ แม่แพ้ไป student ต่อให้ติดราคาไม่ดีหรือติดราคาดีเราก็แพ้ในออเดอร์นี้นะ student ไหนเราแล trend line ระยะสั้นนะ student ในออเดอร์นี้แล้วก็แท่งเทียนเปิดใต้เส้น SMA นะ student แต่มันมีแรงซื้อจากแถวนี้อยู่แล้วแหละแท่งเนี้ยนะเพราะว่าแรงขายกลับลงมาเกิดการอ่อนแรงแล้วก็กลับขึ้นไปนะ student แม่แพ้เราก็พูดน้อยๆ student ไปปิด <laughs> อย่าไปนี่มาก student อย่าไปจมกับความพ่ายแพ้มากจนเกินไป student นะหนทางยังมีอยู่ข้างหน้าเราจะมามัวเสียเวลาตรงนี้ทำไม student เอาละ student <laughs> เอาตรงนี้เหมือนเดิมมาคู่นี้แล้วเอาละตรงนี้เป็น mother bar ก็ได้นะ student แต่ต้องแลก่อนว่าแท่งนี้จะปิดบนแนวหรือเปล่าเดี๋ยวแลถ้าปิดบนแนวเดี๋ยวโปรจะกดขึ้นนะ student ปิดบนแนว student ปิดบนแนวแล้วตรงนี้เป็นแนวรับเก่าเป็นแนวรับอยู่นะ student ลงมาก่อน โอเค student มี reject หนึ่งครั้งมี reject หนึ่งครั้งมันขึ้นไปเลยเหรอ โอเคปั๊บมี reject กดขึ้น student โหติดปันนี้ all in แหมงเลย student เจกอีกหนึ่งครั้ง student อ้าวมาลุ้นระทึกกันตรงนี้ student เรา all in ไปก่อนเลยเอาละเอาละแนว mother bar student เป็นแนวรับเก่าด้วยนะจากตรงนี้ student เอาแล้วดีดขึ้นไปดีดขึ้นไปดีดขึ้นไปอีกดีดขึ้นไป student ดีดขึ้นไปลุ้นระทึกกันนะ student ขึ้นไปขึ้นไปโอ้ โอ้ยแรงขายมาแรงว่ะ student แรงขายมาแรงแรงขายมาแรง student กลับขึ้นไปหาแนวเดี๋ยวนี้ student กลับขึ้นไปหาแนวพูดให้มันรู้ฟัง student เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จะยอมเสียน้อยไหมเออเสียนิดเดียวพอเสียนิดเดียวพอเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจแทบขาดดิ้น student โอ้ยแก้ไม่ทันว่ะ student โอ้ยตายตายตาย ไอ้ตรงนี้นะ student เป็นแนวรับแรงซื้อผลักขึ้นไปนะ student แล้วตรงนี้เป็น mother bar ขนาดเล็กนะ student ไม่ใหญ่มากนะ student แท่งแรงขายลงมา student แท่งต่อมาก็เล็กลงก็แสดงว่าอ่อนแรง student มี reject กดขึ้นนะ student แต่ขึ้นไปติดบนนี้อีกแล้วว่ะวันนี้กราฟว้าเพอว่ะ student โอ้โหดีนะแก้ไม่ทัน student โอ้ยตายตายตายเกือบล้างคลิปเกือบจบตั้งแต่ตอนนี้ student เอาละเอาละ student แหม ปิด student โอ้ยตั้งสติ student ตั้งสติก่อนนะโมพุทธายะชัยชนะต้องเป็นของเรา student โอ้ยตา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 ยพุทโธพุทธังพุทโธพุทธัง student แนวตรงนี้นี่โปว่ามันจะลงว่ะ student เนี่ยลงไหม student ว่ามันจะลงจริงๆนะมันจะลงให้ได้นะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น15ก่อนลืม student นะ ลงไปหาไส้แล้วล่ะโปว่านะ trend line ระยะสั้นจงบอกข้าทีว่าตรงนี้จะลงตอนไหน โอ้ยตรงนี้ใช่แรงซื้อน่าจะอยู่แถวนี้อาจากการคาดคะเนจากการวิเคราะห์นะแรงซื้อน่าจะอยู่ตรงนี้ถ้ามันลงมาเนี่ยจะโดนแรงซื้อดีดกลับโอ้ตรงนี้มันมีเส้นกิจนี่ว่า student แต่เส้นกิจแค่นี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะแล้วลงมาปิดใต้อะ แรงซื้อมาว่ะ student ไม่ได้อีกแล้วว่ะ student แรงซื้อมาเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้อีกแล้วว่ะแล้วไอ้นี่อีกว่ะมันอยู่เหนือเส้นไอ้นี่ด้วยว่ะเส้น SMA ว่ะแรงซื้อเปลี่ยนเหรอ เนี่ยมี reject แล้ว student เอากดขึ้นมี reject ชัดว่ะ student กดขึ้นเลยเอาละเนื้อเทียนเปิดอยู่เหนือเส้น SMA นะ student เนื้อโอ้โหแรงขายแรงขายมาแต่ไหนแล้วเร็ววันนี้ โอ้ยแรงซื้อมาสิลูก มาลุ้นระทึก student ลุ้นระทึกแล้วเร็ว มึงลุ้นระทึกบ่อยจังว่าโปรโอ้ยวันนี้วันอะไร student อยู่เหนือเส้น SMA อย่าลงมาแรงซื้อต้องขึ้นลูกขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ย win ว่ะ student โอ้นึกว่าจะแพ้ซะแล้วแรงซื้อมาตอนสุดท้ายว่ะ student นะอันนี้ก็เป็นแนว รับจากแรงซื้อจุดนี้นะ student จุดเดิมเลยที่เราแพ้ไปเมื่อกี้ student แม่ เอาละ student แล้วก็เกิดแท่ง pin bar หรือ hammer ก็ได้แล้วแต่เราจะเรียก student แล้ว อยู่ปิดเหนือเส้น SMA แท่งต่อมาอยู่เหนือเส้น SMA student แท่งเทียนกลับลงมา student แล้วมี reject กดขึ้น student reject คือแรงซื้อมันโผล่ขึ้นมา student แล้วก็กดขึ้นไป student แหมแล้วมันดีมันเหมือน warp ให้เราลงมาข้างล่างด้วยคราวนี้ก็ win ไป student ไม้นี้โอ้โห แดงกลืนกินว่ะ student แดงกลืนกินว่ะแดงกลืนกินว่ะเอาไหมเอาไหม student เอาไปไปขึ้นมาถึงประมาณนี้แล้วกันเกิดแดงกลืนกินนะ student เอาไปไปโอเคเจ๊กเกอร์ เจ๊กโอเค student reject นะจากเส้น grid ตรงนี้ student โอเคโอเค reject จากเส้น grid นะ student reject จากเส้น grid นะเนื้อเทียนเปิดใต้เส้น SMA ด้วย student เราก็ต้องมาลุ้นระทึกกันละ student ตรงนี้เฮ้ยเกรงใจเกรงใจเส้น grid กูมั่งเกรงใจ SMA สีเขียวเหนียวซับโปรมั่ง student ลุ้นระทึกกันละ student นาทีนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยลงว่ะลงว่ะ student ไม่กวางน้อยของโปรไม่กวางน้อยลงมาช้า ลง ลงสิ เวะ ลงไหมล่ะลงไหมล่ะเออลงลงลงอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ student win ไปแล้ว student ว้าว win student ในไม้นี้นะแหมสุดยอดเลยแหละ student นะกราฟเกิดรูปแบบแดงกลืนกินที่แนว student แล้วเนื้อเทียนนี่ทะลุเส้น SMA ลงมา student แท่งต่อมาก็เปิดใต้เส้น SMA กลับขึ้นไป reject จากเส้น grid จุดนี้นะ student มี rejection กดลงแหมสวยงามตามรูปแบบ perfect very good very jam เลย student นะ นี่มัน trend line ระยะสั้นนี่ student กดลงและ student โอ้ยเอาละเอาละไม้นี้ของเรา student trend line ระยะสั้นโดยที่ไม่ตี student โอ้ยตายตายตายนะโมนะโมพุทโธพุทธังกะละมังตั้งเด student trend line ระยะสั้น student เอาละเอาละ โอ้ยไม่ว่ะ student ไม่สั้นเหรอไม่สั้นโอ้โหแรงซื้อมาว่ะอุ้ยแพ้ว่ะ student ไม้นี้ ไม่แพ้ว่ะแพ้ไม่แพ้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 แพ้แพ้ แพ้ student โอ้ย สวยนะไม้เนี้ย student เอาละ student กำไรมา4 เหรียญแล้วว่ะโอ้ตายอีกแล้ว student ขึ้นขึ้นลงลงวันนี้แหมเว้ยโอ้เจ็บใจจริงๆเลยเชียว student แม่เว้ย เอาว่ะ student ตรงนี้ได้นะตรงนี้ได้นี่ มี reject นะมีไส้เห็นไหมมี reject นะ student มี reject เอาละเอาละเว้ยเอาละเว้ยมี reject จากปลายไส้นะ student อุ้ยโอ้โห student ติดโหดกว่าเดิมอีกกูลุ้นหนักกว่าเดิมไปทีเดียว student เอาละเว้ยเอาละว่าแรงซื้อมาแรงซื้อสู้แรงขายแรงขายสู้แรงซื้อเอาละทีนี้แหละ student ลุ้นระทึกกันในไม้สุดท้ายของเรา student โอ้โหแรงขายมาว่ะแรงซื้อต้องสู้ แรงซื้อสู้มันลูกแรงซื้อสู้มันลูกแรงซื้อสู้มันลูกแรงซื้อเอ้ยขึ้นไปขึ้นไปอย่าไปยอมแพ้แรงขายมันอยู่ฝั่งแรงซื้อเอาไว้ลูก แรงซื้อมาแรงซื้อมา Win student โอ้ยตายและโหสวยงามไปว่ะ student ในไม้นี้นะโอ้ยเกือบตายว่ะ student โอ้ยก็คือแนว doji นำทางแล้ว student แท่งต่อมานะมาปิดบนแนวนะครับเป็นแรงขายลงมาปิดบนแนวเป็นแท่ง doji หรือแท่งอ่อนแรงก็ได้นะแท่งนี้คือเล็กกว่าแท่งก่อนหน้านะ student คล้ายๆกับออเดอร์แรกของเราเลยนะ student แม่นะแล้วแท่งต่อมากลับลงมาแล้วมี reject หน่อยนึงก่อนกดไปทีนึงแท่งที่2มี reject แรงกว่าเดิมอีก student โอ้โห มั่นใจแล้วก็เบิ้ลเลย student โอ้โหไม่มั่นใจอะไรเอาซะแล้ว student โอ้ยตอนแรกนึกว่าเพไปแล้ว student นึกว่าจะจบงานอำลาด้วยน้ำตากันแล้ว student วันนี้นะโอ้โหเราก็เทรดกันมาพักหนึ่งแล้ว student แม่วันนี้ ใจร้อนเกินไปนะ student วิเคราะห์แล้ววันนี้เข้ากราฟใจร้อนเกินไปแล้วกราฟแรงด้วยนะวันนี้โอ้โหกำไรเท่าไหร่เนี่ย student 19 เหรียญว่ะวันนี้โอ้ทำได้เท่านี้ว่ะโอเค student วันนี้ก็จบที่19 เหรียญนะ student ทำได้เท่านี้ว่ะวันนี้ทุน30ของเรา19 เหรียญเนาะ โอ้ยได้500 บาทก็ยังดีว่ะ student นะ500 600 student แล้วเราเริ่มเข้าเสี่ยงไปหลายไม้แล้ว student ก็เห็นนะถ้าเริ่มเสี่ยงปุ๊บแบบนี้ปุ๊บเราก็ต้องพิจารณาดูแล้วว่าจะยอมเท่านี้พอไหมคือได้ทุนเท่านี้19 เหรียญบางคนอาจจะดูเฮ้ย500 กว่าบาทแต่ดีกว่าเราฝืนไปต่อแล้วเราเสีย600 บาทคือ30 เหรียญของเราเนี่ยเราเสียนะเราไม่ได้ใช้ได้แต่คราวนี้ ได้พอหอมปากหอมพอได้ซื้อก๋วยจั๊บพอได้กินชาบูก็พอแล้ววันนี้นะ student โอเค student ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมนะ student กดไลค์นะกดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้โปรด้วยนะ student สำหรับ student คนไหนนะยังไม่มีบัญชีเทรดอยากจะเทรดเหมือนโปรหรือเหมือน student ของโปรทุกๆคนนะก็อย่าลืมนะดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลย student ช่องทางการติดต่ออื่นทั้งหมดก็ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ TikTok หรือว่าติดต่อสอบถามคอร์สเรียนนะ student ก็ดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะ student โปรทิ้งลิงก์ไว้ให้หมดแล้วติดต่อกันเข้ามาได้นะ student เปิดรับตลอดเลยสำหรับคนที่จะเรียนคอร์สกับโปรนะ student มาอยู่ทีมเดียวกับโปรนี่แหละไปถึงฝั่งฝันไปด้วยกัน student โอเคไหมล่ะเอา Please stand up. Thank you student. See you again next time. ได้เมาอ่ะวันนี้เมา ไม่ใช่เมากราบแต่เมารัก
เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันผลิตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึก Yeah.